กำลังดูตัวนั้นตัวไหนมันขึ้นมาอยู่นี่
ครับ ตัวไหนครับ
<laughs> เอากับเขาเปล่าเอาสักตัวไหม
ตัวไหนครับ
มีตัวของพี่เด็กแนวเอาเปล่า เฮ้ยตัวของแกเด็ดนะเนี่ย <laughs> กระโดดขึ้นมา2 ตังเลยอ่ะของคุณมีตัวไหนคะ
นะครับ ก็อัปเดตของเก่าก่อนแล้วกันครับพี่ม่อน
อ่ะเชิญค่ะ
ตัว NYT ผิดทางนะครับออกมา
อ๋อ NYG
ยอดส่งออกรถยนต์แย่กว่าคาดนะครับ
น้ำยงน้ำยง
ในเดือนพฤษภา ครับ ก็ stop loss ก่อนอย่างที่บอกไปหลุด 15.2 15.3 stop loss ก่อนนะครับ
เลิกเลิกเลิก
ก็ตัวเลขยอดส่งออกรถยนต์ออกมาผิดทางนะครับ พฤษภาเขาบอกว่า เนื่องจาก Toyota Revo
หุยขายไม่ดี
เปลี่ยนโมเดล เขาเปลี่ยนโมเดลฮะเขาก็เลยมีชะลอไป1เดือน
อืม ค่ะ
เป็นการเรียกว่าอะไรปรับโมเดลของเขาฮะ
ส่งมอบ อืม
เรื่องเวลาของรอบนิดนึงครับ ก็ผิดทางนะครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นตัว VGI ป่ะครับพี่ม่อนที่เคยเคลียร์ไปรอบก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ VGI ค่ะ
VGI มีอยู่ ขายล็อกกำไรขึ้นมาก่อนนะครับน่าจะพักอยู่ที่บริเวณ5บาทสักระยะหนึ่งละนะครับก่อนที่จะไปต่อ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะรอข่าวบวกอื่นๆให้ไปต่อนะครับ
ค่ะ
เข้ามาดูที่หุ้นนะฮะของสัปดาห์นี้ที่ผมมองว่าน่าจะซื้อได้นะครับ ถ้าหุ้นตัวเล็กผมมองตัว Synex นะฮะพี่ม่อน
เดี๋ยวนะ <laughs> พี่ ตัวย่อเดี๋ยวตึ๊ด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 
SYNEX
เดี๋ยวนะ
ครับ
SYNN
EX
ถูกนะถูกนะ
ครับ
เอ้ยไม่ใช่นี่ Syntech Synex อุ้ยตายละ
N นะ N
SYN
N E X
EX โอเคค่ะ3.86 บาทนะ
ครับ ครับ ตัวนี้3.86 บาทนะฮะ ก็นำเข้าพวกอุปกรณ์ไอทีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมือถือ นะครับ ก็ ถ้าดูจากกราฟก่อนเลยแล้วกัน จะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆตัว W shape
ค่ะ
นะครับ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบที่4.30 บาทนะครับ ตัว W shape แล้วก็ตัวนี้ วันพฤหัสมี analyst meeting นะครับ ก็น่าจะเอาเป็นบวก เพราะว่า เหมือนกับมีทีมผู้บริหารใหม่เข้ามานะครับ แล้วก็ตัว margin ไตรมาสหนึ่งเนี่ยออกมา
อืม
ค่อนข้างดีละ ล่าสุดที่ไปคุยนะครับไตรมาส2 3 4 มีแนวโน้มที่จะดีต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเขาเอาตัว Product ใหม่ที่มี margin สูงเข้ามาในปีนี้นะครับ ก็ทำให้กำไรดีกว่าปีที่แล้วนะฮะเบื้องต้นนะฮะน่าจะโตประมาณ 60% year on year ในส่วนของกำไรปีนี้นะครับ
อืม
ถ้าคิดเป็น PE ratio ตอนนี้อยู่ที่ 10 เท่า ก็ถือว่าไม่ได้แพง เกินไปนักนะครับ สำหรับตัว Synnex นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเล่นเก็งกำไรนะครับ อย่างที่บอกแนวต้าน4.30 บาทนะครับ ในส่วนของตัวแนวรับสำคัญสำคัญนะครับ ผมอยากให้ดูที่แนวรับ3.80 บาทนะฮะอันนั้นเป็นแนวรับแรก แล้วก็จุด stop loss อยู่ที่3.66 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขยับไซส์นิดนึงครับพี่ม่อน
ค่ะ
จากไซส์เล็กนะฮะไปไซส์กลางใหญ่นิดนึงนะครับ
ค่ะ
มองดูตัวสามารถนะครับ สามารถตัวนี้ลงมาค่อนข้างลึกนะฮะตั้งแต่ต้นปีนะครับลงมาเกือบ 50% นะครับจาก 45 เหลือ 25 นะครับหลักๆคือตัวบริษัทลูกนะครับงบไม่ค่อยดีทั้งคู่เลยทั้งซิมกับแซมเทลนะฮะตัวหลักๆที่เป็นตัวชูโรงของเขานะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยน่าจะนะครับ bottom แล้วในไตรมาสที่1นะครับไตรมาส2ไม่น่าที่จะแย่กว่าไตรมาส1แล้วก็ตัวแซมเทลเนี่ยถ้าดูจากข่าวก็จะเริ่มเห็นการเซ็นสัญญารับงานเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับล่าสุดสัปดาห์ที่แล้วก็เริ่มทยอยเซ็นสัญญารับงานนะครับ ในช่วงไตรมาสที่3นะฮะโดยปกติปีงบประมาณนะครับช่วงเดือนตุลานะครับกันยาตุลาน่าจะมีงานประมูลภาครัฐออกมานะครับออกมาบ้างนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าน่าจะ bottom แล้วสำหรับตัวสามารถนะครับ แล้วก็รอ upside risk ในเรื่องของการลงทุนตัวโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กัมพูชาน่าจะได้ข้อสรุปในช่วงครึ่งปีหลังอันนั้นเป็น upside risk นะครับซึ่ง
อืม
นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ไม่ได้ใส่ในประมาณการกันนะครับ
ค่ะ
ถ้ามาดูตัวสามารถนะครับดูในเชิงกราฟนะครับพี่ม่อนหลังจากที่มีดีดขึ้นมาจาก25บาทแถวๆนั้นนะครับขึ้นมาที่บริเวณ27บาทตอนนี้พักไซด์เวย์ที่27บาทได้มาสักประมาณ1สัปดาห์นะครับวันนี้มีการทำดีด กรอบ sideway ขึ้นมาแล้วนะครับดีดขึ้นมาที่ 28.50 บาทนะครับก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ31บาทนะครับสำหรับตัวสามารถนะครับในส่วนของตัวแนวรับนะครับถ้าเพิ่งเข้ามาซื้อในวันนี้นะครับถ้าจะซื้อวันพรุ่งนี้นะครับก็ผมมองแนวรับที่28บาทนะครับแนวต้านที่31บาท นะครับ
ค่ะ แนวต้าน31ค่ะ
ครับ
หมดแล้วใช่ไหมคะสามารถ
สองตัวฮะ
อ๋อค่ะค่ะแล้วตัว Derivative Warrant มีตัวไหนล่ะมิ้ง
<laughs> ไม่ได้หามาเผื่อครับวันนี้
หามา เอาอะไรเบอร์13เบอร์13ของเยอะจะตาย
วันนี้ไม่ได้หามาเผื่อครับพี่ม่อนเพราะว่า เลือกมาหลักๆคือตัวสามารถกับซินเน็ก
อ๋อค่ะค่ะ
ครับเพราะว่าตัวหลักๆอย่างพวกที่น่าจะโดนเรื่อง ผลกระทบการท่องเที่ยวผลกระทบต่างๆก็มองว่ายังลูกหมีลูกคนอยู่ฮะ
ใช่ใช่ค่ะ อ๋อยังไม่ชัวร์ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม พวกไอ AOT พวกนั้นหรือเปล่าคะมิ้งเดี๋ยวมีขึ้นมีลงอืม
<laughs> ใช่ฮะก็คืออย่างที่ทราบกันก็เรื่องของไวรัสเมอร์สตอนนี้
ค่ะ
ก็แม้ว่าจะไม่มีพบผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมแต่มันก็ยังไม่
ค่ะ
100% นะพี่ม่อน
อืมอืมอืม
จะ 100% ได้มันต้องประมาณ2สัปดาห์เท่าที่ข่าวของพวกกรมอนามัยสาธารณสุขออกมาครับ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ confirm เท่าไหร่ นะฮะ
อืมแล้วตัวเซตล่ะคะมิ้งก็ตามกรอบไหมคะ
สำหรับตัว Set Index นะครับก็วันนี้ไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะค่ะ อืมอืม
วันนี้ไม่ค่อยดีพรุ่งนี้น่าจะลงไปทดสอบที่บริเวณ 1490 นะครับ
อ๋อย่อไปอีก10 จุดเนาะ
ครับเพราะวันนี้มันหลุดเส้นค่าเฉลี่ย10วันที่ 1505นะครับน่าจะลงไปทดสอบแนวรับอีกทีหนึ่ง
อ๋อค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าไม่มีข่าวลบอะไรเพิ่มเติมน่าจะรับอยู่1490น่าจะมีภาพเด้งสั้นขึ้นมาสำหรับการเก็งกำไรสั้น
อืม ค่ะค่ะจะอาจจะย่อพรุ่งนี้ใช่ไหมคะอืม
ครับ ครับ
อืมอ่ะสำหรับท่านที่ตามตัว S50 ทางด้าน Derivative นะคะถีบนะ ถ้าย่อไป10จุด ตัวถีบไอ้ตัว warrant derivative warrant จะลงไปเท่าไหร่ ก็นับคำนวณเอาตอนนี้ตลาดยังไม่ปิดนะที่พูดกับมิ้งเนี่ย
ปิดแล้วครับพี่ม่อน
เอา future
ปิดแล้วฮะ
S50 ฮะ
อ๋อตัวฟิวเจอร์
ใช่ SET Index ฮะตัว
ตัว
SET 50 S M หมดแล้วล่ะ โอเคค่ะสองตัวนะคะ Synnex สามารถนะคะมิ้งขอบคุณนะคะ
ครับ กับสามารถฮะ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ